จังไรเยี่ยมคนนี่ล่ะไป ไปน้ำกัดอองซองแล้วมึงเจอ
อืม
โอ้ย
วะ
แนน
แม่นแม่นมึงตาย
แนนมันเลย
แม่นมึงตายวะ
เจาะอันอ้วนๆจังซี่บ่
เออ
มารุ่นหายก็น่ะ
อ่ะพ่อแต้มสวัสดีครับผม
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ผมครับผมครับผม
สวัสดีค่ะ ช่องเดือนสกาวติดตามมาเด้อ
ครับผมกับแบบพระด้วยว่าจะมาติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายเมื่อพ่อแต้ม
ครับผมโค้งสุดท้าย
เขาเดือนสกาวเด้อ
อ่ะโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายนี่สรุป
บนล่าง
สรุปโค้งสุดท้าย
บนล่างเพราะว่าใกล้มือเพราะว่าอีก
ครับ
กะสองมือเนาะพี่น้อง
สองมือ
ครับเตรียมปากกาแล้วครับ
ซี่ อ่ะครับพี่น้องซี่เขามาติดตามรับชมรับฟังกันเด้อพี่น้องเด้อ
972 ครับเนี่ย
กับทีมงานอารมณ์ดีครับพี่น้อง
อ่า
เปลี่ยนเป็นไม่รับจากทีมงานรวยหลายมาเป็นทีมงานอารมณ์ดี
ศูนย์บัดนี้
เอาแล้วเนาะ
ครับผมอ่ะเริ่มกันได้พ่อแต้ม
22
โค้งสุดท้ายนะคะ
44
กับครอบของพ่อแต้มเนาะค่ะเนาะ
85
หลังจากที่ทำคลิปบนกับล่างไว้แล้วพ่อแต้มก็สิมาเน้นย้ำให้นะคะ
ทวนอีกเนี่ย ครับครับงานแล้วเนี่ยธนาคารกรุงเทพครับ
กระเบี้ยงกระพิดสีได้พี่น้องมาออกมานอกสถานที่
เอารถเนาะบ่ต้องเขียนโค้งสุดท้ายแล้วเนาะนี่ก็
ครับผม
ค่ะ
รู้แล้วล่ะ
เมื่อวันที่1 มิถุนาเนาะ หวยจะออกแล้วเด้อ FC เอ้ยเลขพ่อแต้มนี่บอกว่า สุดยอดปรมาจารย์ให้กัน
สีมันเนี่ยพอเพชร จับคู่รถได้บนนะบ่เอาลักให้
ค่ะ
ครับผม
สี่คู่สี่คู่
อันนี้บนซี่คูณบ่
แม่น
7071 5051
โอ้ยเงียบไปออก
โอ้สีคืองามใช่
สีกัน
อืม
รักของเฮาด้วยนั่นสีนั่น
ขอเพิ่นตัว
โอ้โห
ครับที่เป็นอนุเคราะห์จากสายฟ้า <laughs> ไปเบิ่งคลิปเบ้าแล้วมันยังโปรโมทอย่างนี้ดิ คาสีพี่น้อง
ขอกับว่าขอสีน้ำกันกับอยู่น้ำกันสองคน เนาะกับสายฟ้าทั้งนึงไว้ขอสีเขาก็ให้ปั๊บรวดนั่น ว้าคือของกันง่ายกันได้แท้เพิ่นว่า
โอ้คนถือกันเนาะ
FC ประจำ FC ประจำ โอ้เลยพ่อแต้ม
ล่างวิ่ง 8
อ้าว 8 ว่าซั่นข้างล่าง ให้ถามหน่อยพ่อแต้ม88มาได้บ่ล่าง
ได้ตัว คันเป่า งวดนี้ล่างนะจะมี33กับ88
88 กันเบิดเนาะ
แต่ว่านี่บ่ให้ดอกบ่มักเลขเบิ่น
นะ
มิดอิมซิม ป่านปิงเขาขายอีกึก
เจเสียบอกอะไรเขา FC เอ้ย
<laughs> เบิ่งแต่ตัวเลขบ่
นะฮะ
พี่น้องเบิ่งตัวเลขจากฟังร้องฟังลำมาทางนี้เด้อ
เอาแต่ตัวเลขเอา <laughs> โอ้ยบ่ได้มาฟังลำที่สิมาเอาแนวทาง7071 5051อันนี้บนเน้น7071ล่างวิ่ง8 7เอาอย่างล่างวิ่ง8 81 83 85ไปกลับบ่พอแต้ม
บ่ต้องกลับครับ
บ่ต้องกลับตรงๆเลยแม่นบ่
แม่น
ถ้ากลับแสดงว่าไม่ถูก
บ่ให้กลับเลย
แต่ว่าบนนี่กลับเนี่ยกับบน แต่ล่างบ่ต้องกลับ
บนกลับด้วยติ
แม่น
ล่างไม่ต้องกลับ บนนี่กลับแน่ก็ดี บ่รู้ว่าจะออกตัวใดเนาะพ่อแต้มเด็กก็ได้
รู้แล้วเนาะ
รู้อยู่บ่
ก็รู้นี่แหละนี่แหละที่
อืม
จังว่าให้นี่ติ
เด็ดแล้วแม่น้องพ่อแต้ม มันต้องออกตัวไหน
บ่70 07กับ7117นี่นะเด็ก
นั่นฟังดีๆเด้อท่านผู้ชม ออกแท้ๆ7071
บ่แน่เด้อ บัดขามันเซไปเด้อบ่มีหาก
แล้วตกกันตัวนึงแล้ว82เด้อนี่นะแต่ว่าพอ
ไว้
นั่นเห็นบ่
เตรียมบ่ลงให้ดอกมันสิหลายตัว
82 มันสิหลายตัวแม่นบ่
ถ้า2มันมากก็ดีเป็น82
กันไว้
ประมาณนี้ล่ะเอาซ้ำนี้ล่ะ บ่หลายดอก
พี่น้องเขาแคปหน้าจอแล้วครับเด้อแต่ว่าบนพ่อแต้มว่ากลับน้ำกลับตัวน้ำ
โอ้ย
ครับ
บัดคามันเซ่ไปคือเสาเทียงหน้าเนาะ
แน่น มันบ่แน่นอน
มันบ่แน่นอน ของบ่มีหาแต่ว่าล่างนี่ตรงๆเนาะพ่อแต้มเนาะ
แม่นครับ
ล่างตรงๆไม่ต้องกลับ
วันนี้เอาเลขนำพ่อแต้มเด้อพี่น้องบ่แม่นนายฮ้อยกล้วย
<laughs> โอ้ไป
เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม ออกแค่ๆหลักถ้าออกตัวกลับ แสดงว่าบ่ถือ ต้องออกตรงๆ แต่ว่าพ่อแต้มว่าเกินว่า70กับ71บ่รู้ว่าสิออกตัวไหนแต่ว่าพ่อแต้มว่ามันต้องออก70กับ71อันนี้ก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปเนาะเพื่อว่าเป็นแนวทาง จัดหนักเลย เนาะ เดือดสกาวนี้
พ่อแต้มครับผม
ครับผม
งวดนี้พ่อแต้มมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์งวด
โอ้มั่นใจงวดนี้100%เต็ม
ว้า
ครับ
เอามันเต็มร้อยเด้
เต็มร้อยเห็นบ่
แม่น
เอาพ่อแต้มมั่นใจงวดนี้พี่น้อง FC เอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันนะครับ ผมชอบค่อยเอาบ่ชอบก็ผ่าน
แคปหน้าจอไว้
เป็นแนวทางกันนะครับ กับของพ่อแต้ม นะครับ ผม
มันใจเต็มร้อยคนนี้
ครับเต็มร้อยเกินร้อย101 101
นี่เข้าเดือนสกาวจัดหนักแล้วเด้
จัดหนักแล้ว70กับ 71ชุดนี้
ชุดเนี่ย
70 71ติ
แม่นค่ะ
ครับผม
มันออกตัวนี้ได้เป็นล้านแน่
สาธุ นะคะออกตัวนี้ถือเอาเป็นล้านรถรางวัลที่หนึ่งอยู่ไปใส่เนาะ
71นี่แม่นบ่
71กับ70นะคะ
71
เพราะว่าเพิ่นว่า7มาแห้ง
70 เจ็ดไหม
แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่น0กับ1เนาะ
ครับผม
หน่วยบ่แม่นสิได้กลับไปอีกบ่ซั่น
กลับไปใส่
ก็ไปซื้อ
นำมันเลย
โอ้ยนำแล้วแต่ว่านำบ่หลายแหม
บ่
ครับ
ให้มันถือน้ำกระเจ้าเต็มซ่าๆเนี่ย
กันทุนโอ้ยบ่กล้าบ่กล้าปานนั้น
ให้มันถือว่ายูทูบเบอร์ดัง
กลับมันบ่
คลิปก็ได้ถือน้ำเพิ่น
ก็ไปซื้ออีก
โอ้แต่ว่า71นี่เอาแล้ว
ค่ะ
แต่ต้องกลับอีกกันบ่
ครับ
กลับอีก
โอ้กลับอีก
อ่ะก็แปดซื้อไว้ล้านหนึ่งเนาะพี่น้อง
โอ้
ซื้อไปล้านหนึ่งแล้ว
ค่ะป้า
ยังครับล้านที่สอง
ร้านที่สองเขาเพิ่นเปิดบ่
เปิด
อ๋อ
มาแต่เช้าบ่
ก็มาแต่เช้าคนทุกคนที่เปิด
เปิด3 โมง
แต่ว่าซื้อได้ด้านเดียว
เอาตัวเลขก็ตามนั้นเนาะ
เอาครับพี่น้อง FC ครับผม
ครับผมอาโซโซกันมานะ
แนวทาง
ขอบคุณพ่อแต้มหลายๆเด้อ
ครับเด้อ ครับผมครับผมโซโซกันมันครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เอามานำกันได้หลายให้มาร่วมอยู่เพชรพารวยได้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์
ปิดแล้ว
โอ้ไป
เอาไว้
พี่สิ ครับก็แล้ว